รู้ไหมว่าใครคือ Domtv แล้วมันเป็นใครล่ะ เป็นคน เฮ้ยนั่นมา Domtv นี่นะเพื่อนนายเห็นไหม Domtv อะ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี หมายถึงไก่ เค เอฟ ซี เหรอครับ คนละ เอฟ ซี แล้วครับ หูผมได้จะอาการหนักแล้วนะเนี่ย ต้องไปพบแพทย์แล้วมั้ง ให้ผมไปส่งไหมครับ ไม่ต้องก็ได้ครับ ผมไปคนเดียวได้ ว่าแต่เลยพวกคุณมาทำอะไรแถวนี้ล่ะครับ ฮะ ถามหน่อยสิ อ๋อ ผมก็มาแค่มาเล่น Free Fire เฉยๆนะครับ อืม ถ้างั้นผมเล่นด้วยนะครับ เล่นด้วยได้ไหม ได้เสมอ ผมด้วย ผมด้วย มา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 เข้าเกมเลย